เจินและเจียงรับรู้เหตุการณ์ความโหดร้ายของทหารญี่ปุ่นที่กระทำต่อชาวนานกิง ทั้งสองตกใจและกลัวมาก เจียงมีอาการหนักกว่าถึงกับซึมเศร้า ไม่ค่อยพูด มองท้องฟ้าซึ่งมีแต่กลุ่มควันดำ บางคืนนอนไม่หลับหรือฝันร้าย เจียงได้ทราบจากผู้ลี้ภัยคนหนึ่งว่าเพื่อนบ้านของเจียงถูกทหารญี่ปุ่นฆ่าตายหมด ลูกสาว3คนถูกทหารญี่ปุ่น20คนรุมข่มขืนและฆ่า ร่างไร้วิญญาณของพวกเธอ เปื่อยมีแผลถูกแทงตั้งแต่หน้าอกถึงอวัยวะเพศ ทิ้งอยู่บนถนน เจียงยิ่งซึมเศร้ามากขึ้น และอดคิดไม่ได้ว่าถ้าลมฉัตรไม่ได้บอกเธอถึงเหตุการณ์ต่างๆ เขาคงเป็นศพอยู่บนถนน เช่นเดียวกับเพื่อนบ้านของเธอ เจินเห็นอาการของเจียงแล้วอดเป็นห่วงไม่ได้ จึงพูดขึ้นว่า ยายจากไปในวันที่เราอพยพ เพื่อให้เราไม่ต้องห่วงเขา เราถึงมาอยู่ที่นี่ ยายให้เรามีลมหายใจวันนี้ เราต้องอยู่ด้วยความหวังเพื่อที่จะกลับออกไปสักวันหนึ่ง พี่เจิน ญี่ปุ่นทำไมถึงโหดร้ายต่อคนจีนมากขนาดนี้ คนจีนอย่างพวกเราไปทำอะไรให้พวกเขาเจ็บแค้น เขาจึงมาทำร้ายพวกเราอย่างโหดเหี้ยม เจียงกลัวว่าสักวันหนึ่งเจียงอาจจะต้องถูกข่มขืนและฆ่าเหมือนเพื่อนๆ เจียงพูดไปร้องไห้ไปและวิ่งเข้าไปกอดเจินอย่างแน่นประหนึ่งจึงเป็นที่พึ่งของเขาคนเดียว เจียงทำใจดีๆไว้ มันไม่โชคร้ายขนาดนั้นหรอกเชื่อพี่สิ สิ่งที่ล่มฉัตรพูดดูเหมือนจะเป็นจริงเกือบหมด เขาเคยบอกอะไรเธอหรือเปล่าว่าทำไมเขาถึงรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ ไม่ได้บอกอะไรมาก เขาเคยบอกว่าถ้าเป็นไปได้อยากจะพาเจียงไปประเทศไทย เพราะประเทศไทยไม่มีสงคราม ประเทศจีนจากนี้ไปจะมีสงครามกับญี่ปุ่นอีกหลายปี และภายในประเทศจะมีสงครามด้วย เจินและเจียงสอนหนังสือเด็กและช่วยดูแลเด็กในเขตปลอดภัย ส่วนล่มฉัตรช่วยงานต่างๆของคณะกรรมการจนแทบไม่ได้พบเจียงและเจินเลย ล่มฉัตรได้ออกไปกับรถของเขตปลอดภัยเพื่อไปรับอาหารจากนอกเมืองอีก ระหว่างทางกลับ ล่มฉัตรเห็นตึกต่างๆซึ่งเคยเป็นร้านค้ากลายเป็นซากหักพัง สองข้างทางถนนมีศพจำนวนมาก บางศพไม่มีหัว บางศพเริ่มเน่าและถูกสัตว์กินจนอวัยวะภายในหลุดออกมาข้างนอก ศพผู้หญิงจะเป็นศพเปลือยและมีรอยแผลตามร่างกาย บางศพมีมีดแทงคาอยู่ที่อวัยวะเพศ บางศพไม่มีหน้าอก ช่างน่าหดหู่อย่างมาก เมืองนานกิงกลายเป็นเมืองไร้คนมีแต่ศพจำนวนมาก นานกิงเมื่อไม่กี่วันก่อนสวยดุจสวรรค์ วันนี้นรกเต็มตัวจริงๆ เมื่อรถถึงถนนแถวบ้านเจียง ล่มฉัตรขอให้หยุดรถเพื่อเข้าไปในบ้านของเจียง ภายในบ้านถูกรื้อค้นทำลาย เมื่อเดินออกมาข้างนอกบ้าน มีศพหญิงเปลือยหนึ่งศพอยู่บนถนนข้างๆบ้าน ถัดไปเป็นศพของคนสูงอายุ2ศพถูกแทงที่ท้อง เมื่อเดินเข้าไปในบ้านก็พบศพหญิงเปลือยอีก2ศพ ร่มฉัตรกำลังคิดว่าในประวัติศาสตร์จริงจะต้องมีศพเจียงและเจินอยู่แถวนี้แน่ เขาได้เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของทั้งสองแล้วจริงๆ เขาและเจ้าหน้าที่ที่มาด้วยกันช่วยกันเอาผ้ามาคลุมศพหญิงเหล่านั้น ต่างมองหน้ากันด้วยสีหน้าที่โศกเศร้าและไม่อยากเชื่อว่านี่คือฝีมือของมนุษย์ วันหนึ่งในเขตปลอดภัย ร่มฉัตรมีโอกาสพบจอห์นลาเบ้ สวัสดีครับคุณลาเบ้ ผมชื่อซันเป็นคนไทย ช่วยงานคณะกรรมการเขตปลอดภัย สวัสดีครับคุณซันมีธุระอะไรกับผมหรือ ผมเลื่อมใสคุณลาเบ้มาก คุณได้ช่วยชาวนานกิงจำนวนมาก ในขณะที่ผู้นำของเขาทิ้งพวกเขาหนีเอาตัวรอด คุณเป็นเพียงชาวต่างชาติในเมืองนี้ ทั้งที่คุณสามารถออกจากนานกิงได้ แต่คุณเลือกที่จะอยู่ที่นี่ สิ่งที่คุณลาเบ้ทำให้กับชาวนานกิงในวันนี้ จะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ของนานกิงตลอดไป คุณยังมีธุระอะไรกับผมอีกไหม ผมอยากจะบอกคุณลาเบ้ว่า แม้การทำของคุณในวันนี้ จะเป็นความดีอันยิ่งใหญ่ต่อชาวนานกิง แต่มันมีผลกระทบระหว่างพรรคนาซีกับรัฐบาลญี่ปุ่น คุณจะถูกกดดันให้ออกจากนานกิงในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 1938 คุณไม่ควรที่จะนำเรื่องราวความโหดร้ายในนานกิงที่คุณบันทึกไว้ไปเผยแพร่ในเยอรมัน มันจะส่งผลร้ายต่อคุณและครอบครัว การเมืองในเยอรมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิด ลาเบ้นิ่งสักครู่ ฉันต้องทนดูความโหดร้ายที่นี่ด้วยตาทั้งสองของฉัน ดังนั้นฉันจะพูดเพื่อเป็นหลักฐานของความโหดร้ายกับชาวนานกิง ฉันจะไม่เงียบอีกต่อไป จากนั้น ลาเบ้ก็เดินจากไป ร่มฉัตรพูดกับตัวเองว่า คุณลาเบ้ ผมเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของคุณไม่ได้จริงๆ คุณคือคนดีแห่งนานกิงจริงๆในคืนหนึ่ง ทหารญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งได้ลักลอบเข้ามาในเขตปลอดภัยและข่มขืนผู้หญิง ทหารเหล่านั้นใช้ความรุนแรงและกำลัง เกิดความวุ่นวายอย่างมาก มีเสียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือ บางคนถูกทำร้ายจนเสียชีวิตในสภาพศพเกือบเปลือย เจียงเป็นหนึ่งในเหยื่อหญิงที่ถูกทหารญี่ปุ่นข่มขืน เธอร้องขอความเมตตาจากทหารญี่ปุ่น แต่ก็ไม่เป็นผล เสื้อผ้าเธอถูกฉีกขาด ทหารญี่ปุ่นไม่ต่ำกว่า5คนข่มขืนเธอจนเธอสลบไป เหตุการณ์นี้มีผู้หญิง2คนเสียชีวิตและ 20 คนถูกข่มขืน หนึ่งในนั้นคือเจียง เจินรีบมาดูเจียง เธอหมดสติและถูกทำร้ายตามหน้าและลำตัวหน้าท้อง มีเลือดออกที่ปากและจมูกและอวัยวะเพศ เจินตกใจมากและคิดไม่ถึงว่าจะเกิดเรื่องนี้กับเจียง เจียงถูกนำไปรักษาที่โรงพยาบาล จิตใจของเจียงได้รับกระทบกระเทือนอย่างมาก เธอซึมเศร้า ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยกิน มีความวิตกกังวล กลัวกลางคืน เวลาพูดถึงอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่น จะกลัวจนตัวสั่น ร่มฉัตรได้ไปดูอาการของเจียงที่โรงพยาบาล เขาได้ยินเสียงดังเหมือนมีคนจำนวนมากอยู่นอกห้อง มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะ เขาจึงไปเปิดประตูดู ทหารญี่ปุ่นจำนวนหนึ่งเข้ามาในโรงพยาบาล และกำลังตรวจค้นห้องผู้ป่วยทุกห้อง พวกเขาฆ่าผู้ป่วยชายทุกคนที่สงสัยว่าเป็นทหารจีน ไม่นานก็มาถึงห้องที่เจียงพักอยู่ ทหารเหล่านั้นพยายามตรวจค้นว่ามีทหารจีนซ่อนอยู่ไหม พยาบาลบอกทหารว่าห้องนี้มีแต่ผู้หญิงไม่มีผู้ชาย ทหารญี่ปุ่นเดินดูหน้าคนไข้ทุกคน จากนั้นบอกพยาบาลว่าให้ถอดเสื้อผ้าคนไข้ออกเพื่อให้แน่ใจว่าเป็นผู้หญิง ขณะที่พยาบาลกำลังถอดเสื้อผ้าคนไข้ มีทหารญี่ปุ่นระดับหัวหน้าเข้ามา ร่มฉัตรจึงเดินเข้าไปพูดเป็นภาษาอังกฤษ พร้อมแสดงเครื่องหมายเขตปลอดภัย ในห้องนี้มีแต่ผู้ป่วยหญิง ไม่มีทหารจีน แต่ทหารของคุณไม่เชื่อ บังคับให้ถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยทุกคน ผมขอเถอะ ทหารญี่ปุ่นมองหน้าร่มฉัตรและพูดเป็นภาษาอังกฤษ คุณไม่ใช่คนจีนใช่ไหม ใช่ ผมเป็นคนไทย ทหารญี่ปุ่นมองไปรอบๆห้อง เดินดูคนไข้ทุกคน และไปหยุดอยู่ที่เตียงของเจียง เธอเป็นคนรักของผม เธอถูกทหารของคุณทำร้ายและข่มขืน หัวหน้าทหารญี่ปุ่นมีสีหน้าเครียด และหันไปพูดกับทหารญี่ปุ่น สักครู่การถอดเสื้อผ้าผู้ป่วยได้หยุดลง ผมต้องขอโทษกับความเคราะห์ร้ายของคนรักของคุณ และหวังให้คนรักของคุณหายป่วยในเร็ววัน หัวหน้าทหารญี่ปุ่น ก้มหัวลงอย่างต่ำ ผมเชื่อว่าทหารญี่ปุ่นมีเกียรติและศักดิ์ศรีของความเป็นทหารขององค์สมเด็จจักรพรรดิและจะไม่ทำร้ายผู้หญิงและพลเรือน จากนั้นทหารญี่ปุ่นได้ออกจากโรงพยาบาล พยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยพูดขึ้นว่า ไม่อยากเชื่อเลยว่ายังมีทหารญี่ปุ่นดีในนานกิงอีก กองทัพญี่ปุ่นสามารถกวาดล้างทหารจีนนอกเขตปลอดภัยได้หมดและเชื่อว่ายังมีทหารจีนจำนวนหนึ่งหลบซ่อนในเขตปลอดภัยโดยผสมกับพลเรือนนานกิงเนื่องจากเห็นเครื่องแบบทหารจีนรองเท้าหมวกและอาวุธทิ้งไว้บนถนนจำนวนมาก หลายวันต่อมาขณะที่ร่มฉัตรพาเจียงเดินในเขตปลอดภัยหลังจากที่อาการดีขึ้น ร่มฉัตรได้ยินเสียงตะโกนดังจากทหารญี่ปุ่น เขตปลอดภัยอาจจะมีทหารจีนหลบซ่อนอยู่จะมาตรวจค้นและจับกุม ทุกคนในเขตปลอดภัยยืนนิ่งเพราะไม่มีกำลังที่จะไปต้านทหารญี่ปุ่นตรวจดูนิ้วชี้ว่ามีรอยด้านจากการใช้ปืนในแต่ละวันหรือไม่ ดูที่ไหล่ว่ามีรอยการสะพายกระเป๋าหรือไม่ดูหน้าผากและผมว่ามีรอยกดทับจากหมวกทหารดูรอยพุพองหรือตุ่มที่เท้าซึ่งเกิดจากการเดินเป็นเดือนๆทหารญี่ปุ่นแยกชายเหล่านั้นออกมาได้ประมาณ 1,300 คน ร่มฉัตรรู้ว่าทหารจีนเหล่านั้นจะต้องถูกฆ่าตายแน่จึงรีบเดินไปหาทหารญี่ปุ่นและขอคุยกับหัวหน้าทหารเหล่านั้น ร่มฉัตรถูกพาไปพบหัวหน้าทหารซึ่งคือทหารที่เขาพบที่โรงพยาบาล สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วร่มฉัตรเป็นฝ่ายทักทายก่อน ทหารจีนเหล่านี้ไม่เป็นอันตรายกับกองทัพญี่ปุ่นครับ พวกเขาเป็นแค่ทหารเกณฑ์พวกเขาเป็นชาวนาแต่ถูกเกณฑ์มาเป็นทหารผู้นำประเทศรวมทั้งหัวหน้าพวกเขาหนีเอาตัวรอด ทิ้งพวกเขาให้ต่อสู้กับทหารญี่ปุ่น พวกเขาทุกคนอยากกลับเป็นชาวนาอยู่กับครอบครัว พวกเขาถอดเครื่องแบบทหารทิ้งเพราะไม่ต้องการเป็นทหารอีกต่อไป คุณดูหน้าตาของพวกเขาสิ พวกเขาน่าสงสาร ถูกผู้นำประเทศทิ้งให้รับเคราะห์กรรมผมขอร้องอย่าจับกุมพวกเขาเหล่านี้พวกเขาไม่ต้องการเป็นทหารอีกต่อไปและไม่คิดจะสู้กับทหารญี่ปุ่น ร่มฉัตรก้มหัวลงให้นายทหารญี่ปุ่น สักครู่นายทหารญี่ปุ่นได้สั่งให้ทหารปล่อยตัวทหารจีนทั้งหมด ร่มฉัตรกล่าวว่า ขอบคุณขอบคุณขอบคุณพร้อมกับก้มหัวลงอีกครั้ง ผมยังไม่รู้จักชื่อของคนเลยนายทหารญี่ปุ่นถามร่มฉัตร ผมชื่อซัน ผมนากามุระ ร่มฉัตรยื่นมือขวาออกสักพักนากามุระก็ยื่นมือมาจับมือของร่มฉัตรคุณในเขตปลอดภัยต่างมองด้วยรอยยิ้มและปรบมือให้กับทั้งสอง ขณะเดียวกันเจียงกำลังเดินมาหาร่มฉัตร คุณรักของคุณอาการดีขึ้นแล้วใช่ไหม ใช่ครับ นากามูระเดินเข้าไปหาเจียง เจียงหยุดและตัวสั่นร้องไห้ด้วยความกลัว ผมต้องขอโทษกับเคราะห์ร้ายที่เกิดขึ้นกับคุณโดยการกระทำของทหารของผม นากามูระก้มหัวลงให้เจียง ร่มฉัตรแปลให้เจียงฟัง เจียงสีหน้าเริ่มดีขึ้น เจียงไม่คิดว่าจะมีทหารญี่ปุ่นอย่างนากามูระในนานกิงเลย ร่มฉัตรพูดกับทหารจีนเหล่านั้นว่า ครั้งนี้คุณนากามูระเข้าใจ แต่วันหน้าอาจจะมีทหารญี่ปุ่นมาอีก ผมแนะนำให้พยายามลบร่องรอยที่บ่งบอกว่าเคยเป็นทหาร วันหน้าทหารญี่ปุ่นมาอีก พวกคุณจะได้ไม่ต้องถูกจับไปฆ่า